สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 30 สิงหาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันที่ 30 นะครับ สิ้นเดือนนะ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP ให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะ ส่วนใครจะนำไปลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับสำหรับเมื่อวานนี้หลุดนะเมื่อวานนี้ครับ ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคนที่เอาไปลงทุนนะก็ขออภัยด้วยสู้ๆต่อนะครับ วันนี้ก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างเอา ชมกันเลยลาว VIP 0 กับ 1 นะครับลอง 9 นะ ลอง 9 นะ 0 อะไร 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0 0 7 7 0 0 1 1 0 กันไว้หน่อยนะ ส่วน 1 1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1 นะครับ ลองคือ 9 นะเลขสูงนะครับ รูด 0 กับ 1 นะครับ 0 กับ 1 นะครับพิจารณาไปครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก่อน แบบด่วนๆอีกตามเคยนะครับสวัสดีครับ